Max Motor
สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการ Max Motor ขีดสุดยานยนต์ครับ วันนี้เปิดรายการกับ Mazda Caravan นะครับเป็นกิจกรรมที่ทาง Mazda เนี่ยนำรถยนต์ Mazda ทุกรุ่นนะฮะทั้งเจ็ดรุ่นทั้งหมดประมาณเกือบเกือบสามสิบคันนะฮะเพื่อที่จะ ได้ทดสอบสมรรถนะด้วยแล้วก็อัปเดตเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของระบบต่างๆของตัวรถด้วยนะครับ เราจะเดินทางไปกันที่ เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับก็มีรถยนต์หลากหลายรุ่นของ Mazda นะครับแล้วก็ช่วงนี้ต้องเรียกว่า มีคนติดเชื้อค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นการจะไปไหนก็ดูแลตัวเองให้มากๆนะครับ แล้วก็เลยกิจกรรมครั้งนี้นะครับ Mazda ก็มีการ ดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับทั้งตรวจ เอ ที เค ทั้งเรื่อง Social Distancing นะครับ ครับยังไงเดี๋ยวไปดูรายละเอียดรายการกันครับ
ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด มาแล้วครับคุณผู้ชมกับการแข่งขันนาฏมวยไทยประจำปี สองพันยี่สิบสอง การแข่งขันท่วงท่าลีลาแม่ไม้มวยไทยประกอบจังหวะเพลงหนึ่งในโครงการรักชาติรักมวยไทยเพื่อสนับสนุนเยาวชนทั่วประเทศร่วมสืบสานและอนุรักษ์ไว้ซึ่งศิลปะแม่ไม้มวยไทยอันเป็นมรดกของชาติของ Isuzu ครับซึ่งปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง ของกิจกรรมที่ว่านี้ครับสำหรับปีนี้พิเศษมากขึ้นด้วยการแข่งขันในคอนเซ็ปต์ Isuzu นาฏมวยไทย Metaverse สองพันยี่สิบสอง ครั้งแรกกับการพลิกโฉมการแข่งขันนาฏมวยไทยสู่จักรวาลแห่งจินตนาการหรือ Metaverse โดยผู้เข้าแข่งขันทุกทีมร่วมสร้างสรรค์ลีลาแม่ไม้มวยไทยประกอบจังหวะเพลงในรูปแบบ Virtual Stage ผสานภาพเสมือนจริงด้วยระบบคอมพิวเตอร์กราฟิกสุดตระการตาเป็นการแข่งขันรูปแบบใหม่ที่จะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้เข้าแข่งขันและผู้ชมทั่วประเทศแหละครับ Isuzu นาฏมวยไทย Metaverse สองพันยี่สิบสอง จะแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคมนี้ครับซึ่งปีนี้มีตัวแทนเยาวชนจำนวน สิบ ทีมที่คว้าตำแหน่งแชมป์ระดับภูมิภาคจากทั่วประเทศเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนี้เพื่อชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทุนการศึกษากว่า หนึ่ง ล้านบาทครับทีมงาน Max Motor จะเก็บภาพบรรยากาศการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศมาให้ได้ชมลีลาแม่ไม้มวยไทยของเยาวชนจากทีมต่างๆมาให้ได้ชมกันนะครับ ต่อกันที่กิจกรรม Mazda บี ที ห้าสิบ Drive-in Theater อีสาน Fun Fair ของบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับบริษัท Major Cineplex Group จำกัดมหาชน เป็นการรับชมภาพยนตร์ในรถยนต์ส่วนตัวผ่านจอ แอล อี ดี ขนาดยักษ์ที่ให้ความคมชัดระดับ โฟร์ เค พร้อมประสิทธิภาพเสียงแบบสเตอริโอ ผ่านลำโพงบลูทูธและบริการสุดพิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมชมภาพยนตร์ทุกคันจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเตรียมเครื่องปรับอากาศเคลื่อนที่สำหรับรถยนต์ทุกคัน พร้อมป๊อปคอร์นและเครื่องดื่ม นอกจากนี้ผู้เข้าชมยังได้สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งศิลปะวัฒนธรรมอีสานผ่านอาหารและเครื่องดื่ม พร้อมเลือกซื้อสินค้าท้องถิ่นที่หลากหลายอีกด้วยล่ะครับ ก่อนหน้านี้ Mazda บี ที ห้าสิบ Drive-in Theater อีสาน Fun Fair ได้เดินสายจัดงานไปในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและอุดรธานีไปแล้วครับ และจะจัดอีกครั้งในจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคม รวม สี่ วัน ณ เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีครับสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสารภาพลักษณ์รถปิกอัพสุดหรู Mazda บี ที ห้าสิบ ใน สาม จังหวัดใหญ่ ศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคอีสานกับกิจกรรมการตลาดรูปแบบใหม่ On Ground Marketing ครั้งแรกของ Mazda หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดครับ ก่อนหน้านี้คุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์รองประธานบริหารอาวุโสบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดได้บอกครับว่า Mazda มีความมุ่งหวังว่าการจัดงานในครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักในการเชื่อมต่อการสื่อสารเพื่อ connect ระหว่างแบรนด์กับผู้บริโภคให้ได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น โดย Mazda ได้ปรับกิจกรรมส่งเสริมการตลาดรูปแบบใหม่เป็นไปตามพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ต้องปรับตัวตามวิถีชีวิตใหม่ โดยมุ่งเน้นเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในทุก touchpoint ให้มากขึ้น จึงได้ร่วมมือกับพันธมิตรซึ่งเป็นผู้นำด้าน lifestyle entertainment ครบวงจรอย่าง Major Cineplex Group มาร่วมสร้างสรรค์กิจกรรมร่วมกับลูกค้าล่ะครับ
ถ้าพูดถึงตัว Active Sense ที่เป็นแบบระบบพระเอกเลย
Max Motor
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
การมีใครอีกคนในชีวิต ทำให้เราไปด้วยกันได้ไกลขึ้น และมีความสุขกับการได้ไปต่อ เพราะสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่เราทำอะไร แต่คือการได้ทำกับใคร เติมชีวิตให้เต็มความหมาย Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ใหม่
Feel the drive. ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
Max Motor ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ตอนนี้ได้มีโอกาสมาเจอกับทางทีมมาสด้าอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วกลับมาคุยกับพี่เอกพี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับเกียรติครับ
ครับพี่เอกเป็นผู้จัดการด้านผลิตภัณฑ์ของมาสด้านะครับต้องเรียกว่าเป็นคนที่ฟูมฟักนะ
ครับผมครับ ครับ
ไอตัวผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกตั้งแต่เอาดีไซน์ก่อนเราพยายามสร้างภาพลักษณ์ของคนดีไซน์
ครับ
จนคนรับรู้แล้วก็สามารถสื่อสารให้คนได้เห็น
ครับ
เรื่องของ Skyactiv ที่ตอนมาแรกๆก็คนก็ยังงงๆกันอยู่ใช่ไหมพี่เอกครับว่า
ใช่ครับพี่เอดีครับ
มันคืออะไรมันคือแบบเครื่องยนต์ไหมหรืออะไรเงี้ย
ครับ
พอตอนนี้พอคนได้ใช้ก็รู้รับรู้ได้ว่าโอเคมันเป็นระบบทั้งหมดของมาสด้า
ครับผมใช่ฮะ
ครับ ตอนนี้ พูดถึงพี่เอกเราเคยคุยกันเรื่อง i-Active Sense อ่าครับ
ใช่ฮะ
หลังจากที่เรา ทำตลาดมาสักพักแล้วเนี่ย คนรับรู้ i-Active Sense ยังไงบ้าง
ครับ จริงๆต้องบอกว่า ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับ อันนี้ผมขอเกริ่นเรื่องของ Skyactiv Technology ก่อนเนาะ
ครับ
Mazda ก็แนะนำ Skyactiv Technology อย่างที่พี่ดี้เกริ่นไว้เมื่อกี้นะฮะ
ครับ
ตั้งแต่ปีนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าโปรโมทว่าเทคโนโลยีเราเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราทำตลาดมาหลายปี ตอนนี้ลูกค้าเข้าใจแล้ว
ครับ
นะครับเทคโนโลยีของ Skyactiv เนี่ยข้อดีของมันคือเป็นเครื่องยนต์ที่เขาเรียกว่าให้ความแรงสมรรถนะที่ดี
อืม ครับ
แล้วก็มีความประหยัดด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ในองค์ประกอบของการ เขาเรียกว่าแนะนำรถในปีนั้นเนี่ยเราก็มีเรื่องของ i-Active Sense เข้ามาด้วย
ครับ
นะครับ ซึ่ง i-Active Sense ของ Mazda เนี่ยต้องบอกว่าเป็นระบบความปลอดภัยล้ำหน้านะครับ ที่ที่เขาเรียกว่าเราใส่มาเป็นแบรนด์แรกๆของญี่ปุ่นนะฮะเพราะเราเล็งเห็นว่ารถทั้งคันเนี่ยนอกจากขับสนุกแล้วเนี่ยยังต้องมีความปลอดภัย มีความสบายในการขับขี่ด้วยใช่ฮะแล้วก็ต้องบอกว่า
อย่างยิ่งครับ
เราใส่มาอย่างจริงจังในรถทุก segment ของ Mazda นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ไล่มาเรื่อยๆนะครับปัจจุบันเนี่ย Skyactiv นะครับอยู่ในรถยนต์ทุกรุ่นของ Mazda นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งหรือรถอเนกประสงค์ก็ตามนะครับ
ครับ
รวมถึงรถระบบ i-Active Sense เช่นกันครับพี่เอ็ดดี้
ครับ
ทุกรุ่นที่เราเอามาวันนี้นะครับทั้ง เจ็ด รุ่นเนี่ย
ครับ
มีระบบ i-Active Sense ทั้งหมดนะครับแต่ว่าจะมีแตกต่างจำนวนระบบที่เยอะหรือน้อยแตกต่างกันในแต่ละ
อือฮึ
segment
ตามราคาตาม segment ตามหมวด
ตามความต้องการ ตามความต้องการของลูกค้า
อ่าครับผม
นะครับเพราะว่า Mazda เรามองเห็นได้ว่ารถแต่ละ segment เนี่ยมีความต้องการในแง่ของการซื้อการใช้รถไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละ
ครับ
segment จะมีความ เรียกว่าความต้องการแตกต่างเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบ i-Active Sense หรือเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาเนี่ยก็จะตอบโจทย์การใช้งานไม่เหมือนกัน
ทั้งกับลูกค้าแล้วก็ตับ segment ของรถแต่ละรุ่นด้วย
ใช่ครับให้เหมาะสมกับความต้องการแล้วก็เรื่องของช่วงราคาที่เหมาะสมที่ลูกค้าอยากจะจ่าย
ครับ
นะครับจริงๆต้องบอกว่า i-Active Sense เนี่ยต้องต้องแยกได้ว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับช่วยให้เกิดความปลอดภัยระหว่างการขับขี่มากขึ้น แล้วก็รวมถึงความสะดวกสบายในเรื่องการขับด้วยเช่นกันนะฮะ
ไอ้ที่ Sense ที่เราพูดถึงเนี่ยคือมันทำงานพร้อมกันจาก ระบบสั่งการเดียวกันถูกไหมฮะ
จริงๆก็มันมีหลายส่วนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เซ็นเซอร์นะครับการใช้กล้องหน้าหรือการใช้เรดาร์ในแง่ของการในการช่วยนะครับเตือนหรือว่าช่วยบอกว่ามีโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงในการขับขี่ขึ้น
อือฮึ
นะครับเพื่อให้เขาเรียกว่าเป็นระบบ support เพื่อให้คนขับรู้ว่าควรจะ control หรือควบคุมรถอย่างไรในขณะนั้นนะครับ
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าเป็นรถ ที่เขาเรียกว่า ถูกปูด้วยเทคโนโลยีเนี่ยเพื่อที่จะไปสู่อนาคตนะครับเพราะว่า i สิบ Sense เนี่ยหลายๆค่ายตอนนี้เริ่มใส่เข้ามาเยอะขึ้นแต่อาจจะอาจจะมีชื่อเรียกกันแตกต่างกันไปนะครับแต่วัตถุประสงค์เดียวกันก็คือว่าเรื่องของการเพิ่มความปลอดภัยในแง่ของการขับ
ครับ อือฮึ
การช่วย support คนขับมากขึ้นนะครับแต่อีกหน่อยเนี่ยมันก็จะนำไปสู่เรื่องของระบบเขาเรียกว่า
อือฮึ
autonomous autonomous driving นั่นเอง
ก็คือขับโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องมีคนขับละ
นะฮะ ใช่ครับก็คือสมัยนี้ยังยังต้องจับพวงมาลัยบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในอนาคตคิดว่า ทุกค่ายก็น่าจะพัฒนาไปถึงตรงถึงจุดนั้นรวมถึง Mazda ด้วยเช่นกันนะครับ
ซึ่งแต่มุมมองผมนะว่าไอ้เรื่องของการที่จะไปสู่ระบบอัตโนมัติไพลอตอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ผมว่ามันต้องมีโครงสร้างพื้นฐานรองรับเยอะมากเลยนะใช่ไหมครับ
ครับก็คืออยู่ในขั้นพัฒนาไปเรื่อยๆครับตอนนี้อาจจะเป็น phase ที่อาจจะช่วยให้คนขับขับง่ายขึ้นสบายขึ้น ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไงก็ยังเป็น support function อยู่นะครับคนขับยังต้อง control รถเองนะครับแต่ในอนาคตคิดว่าน่าจะมีการพัฒนาที่ก้าวหน้าขึ้นระบบฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ก็คงต้องพัฒนาทั้งควบคู่กันไปครับ
ครับ มาสด้าในระดับอินเตอร์ที่ทำตลาดทั่วโลกเนี่ยตอนนี้เขาก็พัฒนาไปถึงระดับไหนบ้างครับพี่เอกครับ
ครับ Mazda มีแผนพัฒนาสิ่งเหล่านี้อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้อยู่แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการแนะนำ Product ที่ ที่เขาเรียกว่าเหมาะสมในแต่ละตลาดในแต่ละช่วงเวลาที่เหมาะสมออกมาเรื่อยๆครับอันนี้เดี๋ยวคอยติดตามกันเรื่องนี้ดีกว่านะครับ
ครับ ถ้าพูดถึงตัว i สิบ Sense แล้วกันว่าที่เป็นแบบระบบพระเอกเลยที่แบบมันช่วยให้แบบลูกเอาเรื่องความปลอดภัยก่อน
ครับ
อะไรบ้าง
จริงๆ basic ต้องบอกว่าพื้นฐานเนี่ยของการขับขี่นะครับ ปกติอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากการที่เราเปลี่ยนเลนถนนหรือว่าการขับแซงกันนะครับอุบัติเหตุเกิดง่ายใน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  moment ของการ scene เขาเรียกว่า scene ขับรถช่วงนั้นนะครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้คนบางทีติดมือถือ
ใช่ครับแล้วก็ในแล้วก็ที่สำคัญคือรถทุกคันมีมุมอับนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบพื้นฐานของ
นะไม่มีสมาธิในการขับ
Active Sense เนี่ยที่เราใส่มาในรถ รุ่นเริ่มต้นตั้งแต่ Mazda สองเลยก็คือเรื่องของ Advanced Blind Spot Monitoring System
ระบบเตือนการขึ้นมาด้านข้างของรถจากมุมอับ
ใช่ครับจะไม่จะแซงด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยนะครับมันมีมุมอับทั้งคู่นะครับ แล้วก็ระบบ เอ บี เอส เอ็ม นะครับหรือหรือ Blind Spot ที่ผมพูดเนี่ยมันจะมาพร้อมระบบ อาร์ ซี ที เอ
คือ
มันเป็นฟังก์ชันที่มาควบคู่กันนะครับก็คือระบบที่เขาเรียกว่าถอยออกมาเนี่ยถ้ามีมุมอับขณะการถอยเนี่ยมันจะเตือนว่ามีรถมา
รวมรวมทั้งคนได้ไหมหรืออะไรด้วยไหมอย่างนั้นเนี่ย
รวมรวมทั้งคนด้วยครับนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะจับรถเป็นหลักนะครับ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นระบบพื้นฐานที่ มาด้าใส่มาในรถทุกรุ่นตั้งแต่รถมาด้าสองนะครับ
อือฮึ
แล้วก็มีตั้งจนถึง เจ็ดรุ่นที่ที่เรานำมาวันนี้เลยนะครับ Mazda สอง Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด แล้วก็รวมถึง เอ็ม เอ็กซ์ ห้า ด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นระบบพื้นฐานที่ใส่มา
คือระบบที่พี่เอกบอกเนี่ยก็คือ
นะครับ
ผมยกตัวอย่างนะว่า คือถ้าเป็นสมัยก่อนที่ระบบไม่มีอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เวลาเราถอยหรือว่าเราเปลี่ยนเลนแล้วมันจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ครับ
แต่พอหลังจากที่เราใส่กันเข้ามาเอาไม่ใช่แค่เราบางทีคู่แข่งด้วยที่ใส่เข้ามาด้วยโอเค
คู่แข่งก็เริ่มใส่ใช่ครับ
มันก็ช่วยในเรื่องของรถ ซึ่งเราไม่รู้ตัวเราก็มันรถไปตอนไหน แต่ว่าโอเคไอไออุบัติเหตุหรือว่าเคสที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
มันหายไป
มันลด
นะฮะ
อุบัติเหตุที่เกิดจากการการมองไม่เห็นมุมอับรถที่มาในมุมอับเนี่ยก็จะลดลงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะรู้อาจจะไม่รู้สึกแต่ว่าจริงๆแล้วมันช่วยได้เยอะ
เพราะมันไม่เกิดเลยถูกไหมเออเพราะว่าบางทีมันเกิดมีแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนมันเกิด
ใช่ฮะถูก สมัยก่อนมันเกิด
อ่าแต่ไม่
บางทีเราเปลี่ยนเลนโดยที่เราไม่เห็นคันหลังเนี่ยคันหลังบีบแตร
ครับ
ไล่เราหรือว่าต่อว่าเรานิดนึงนะครับก็จะเกิดอาจจะเกิดเรื่องเราเขาเรียกว่า
บนท้องถนนนะที่
บนท้องถนนกันได้แต่ว่าพอมี
คนขัดแย้งได้ครับ
blind spot นะครับมีระบบพื้นฐานตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่ารถจะมาด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเรารู้หมดเลย
อือฮึ
ว่ามีรถขึ้นมาเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าเบรกที่จะไม่เปลี่ยนเลนนะครับตัดสินใจได้ว่าควรจะทำอย่างไรตอนนั้นนะครับ
ผมก็จะถูกไหมครับว่าไอ้ระบบพวกเนี้ยอ่ามันถูกควบคุมโดยสมองกล
ใช่ครับมันจะมี
สมองกลเนี่ย ทุกปีก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดถูกไหมพี่เอกครับ
ครับ ครับ
อ่าถ้าเป็นเรื่องของไอทีก็จะบอกว่ามันฉลาดขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ถูกไหมฮะ
มันก็จะสามารถทำงานได้กว้างขึ้น
เร็วขึ้น
ครับสมัยก่อนต้องบอกว่าเอ่อ Advanced Blind Spot เนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะ detect detect เขาเรียกว่าเลนได้แค่ประมาณเลนเดียวนะครับ
อืม
นะครับแล้วก็มีความห่างออกไปจากตัวรถได้ไม่ไม่เยอะนะครับปัจจุบันก็มีการพัฒนาให้มัน
ครับ
detect
กว้างขึ้น
เขาเรียกว่ารถที่มันมีมีช่วงการทำงานที่กว้างขึ้นนะครับก็จะเกิดความปลอดภัยมากขึ้นเช่นกันนะครับ
อือฮึ ต้องบอกว่าการทำงานที่มันครอบคลุมเร็วและกว้างขึ้นหรือว่าฉลาดขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นผลการพัฒนาเรื่องของผลิตภัณฑ์ถูกไหมฮะ
ครับ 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 ใช่ครับผม
ครับพี่ครับ ถ้าจะมองถึงอนาคตของรถยนต์โอเคเราจะไม่บอกพูดถึงว่ารถที่มันขับเคลื่อนด้วยพลังงานอะไรนะฮะแต่ว่าเราจะพูดถึงว่าอีกสักกี่ปีที่เราจะไปถึงระบบระบบที่แบบว่าโอ้โหเป็นเต็มประสิทธิภาพในการขับรถอย่างเช่นระบบ autopilot อะไรอย่างเงี้ย
ครับจริงๆต้องบอกในเมืองไทยผมไม่มีข้อมูลในเรื่องนี้นะครับพี่เอ็ดดี้ต้องบอกว่าแต่ว่าในในเพราะว่าเมืองไทยผมเชื่อว่าลักษณะของการจราจรหรือครับหรือว่าลักษณะของการใช้รถในแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเรื่องของ
อืม
Autopilot เนี่ยมันอยู่ในเขาเรียกว่า roadmap ของ Mazda
อืม
ว่าจะต้องทำให้ได้ในอนาคตเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ของ
อืมก็เป็นเป้าหมายอันหนึ่งที่เราจะพัฒนาไปถึงนั้น
มันเป็นเทรนด์ของ ของรถยนต์ทั่วโลกนะครับแต่ว่าเราจะมีการแนะนำสู่ท้องตลาดเมื่อไหร่เนี่ยก็จริงๆต้องคอยติดตาม Mazda เขาเรียกว่า Corporation ที่ญี่ปุ่นนะครับบริษัทแม่จะนำเสนอ
ครับ
ข้อมูลเหล่านี้นะครับในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็เขาเรียกว่าเปิด
อืม
ระบบพวกนี้ในแต่ละตลาดเนี่ยใน timing ที่ไม่เหมือนกันนะครับ
แล้วมีแผนไหมครับพี่พบตอนนี้กี่ เป้าหมายกี่ปีถึงปีอะไรที่เรามาสด้าจะไปถึงตรงไหนบ้าง
ถ้าพูดถึง autonomous driving ตอนนี้ผมไม่มีข้อมูลจริงๆครับ แต่ว่าถ้าในเรื่องของการแนะนำรถที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เขาเรียกว่า ใช้พลังงานที่เป็นเขาเรียกว่าพลังงานไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยนะครับ เราก็ Mazda ก็มีแผนที่จะเปิด นะครับภายในสิ้นปี สองพันสามสิบ เนี่ยเราจะมี
สองพันสิบนะครับ
เราจะมีเราจะมีการเปิดเทคโนโลยีที่ระบบขับเคลื่อนที่มีระบบไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะครับระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยเนี่ย
ครับ ครับ
ใน timing ที่เหมาะสมแล้วก็คิดว่า ต้องคอยติดตามต่อไปนะครับ
ครับ ครับพี่เอกฝากถึงลูกค้าของพี่เอกเลยครับที่เขาตัดสินใจอยู่อะไรเงี้ยลูกค้ามาสด้าอ่า
ครับ
สิ่งที่เขาสามารถตัดสินใจได้ว่าถ้าคุณเป็นลูกค้ามาสด้าเนี่ยคุณจะรับอะไรบ้าง
ครับจริงๆต้องขอฝากอย่างนี้ครับว่าจริงๆ Mazda นะครับจุดเรามีเขาเรียกว่ามีเป้าหมายชัดเจนในแง่ของการพัฒนารถยนต์นะครับให้เขาเรียกตอบโจทย์ ของกลุ่มลูกค้า Mazda ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวนะครับโดยใช้เขาเรียกว่า Kodo Design นะครับทุกรุ่นเราใช้คอนเซปต์ของการออกแบบ Kodo Design ซึ่งเป็นที่ยอมรับทั่วโลกนะครับเราไม่เพียงแต่พัฒนารถให้มีการขับสนุกขับดี
อือฮึ
นะครับแต่เรายังมอบความสุนทรีในแง่ของความเป็นเขาเรียกว่าการเป็นเจ้าของนะครับคุณต้องครอบครอง ลูกค้า Mazda เนี่ยจะครอบครองรถแล้วมีความสุขในการครอบครองมันนะครับ
ครับ
แค่มองก็สวยงามนะครับมีความสุขแล้วนะครับ
ครับ
ยิ่งได้ขับยิ่งได้เข้าไปนั่งเนี่ยก็จะมีความสุขมากขึ้นนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่ใส่มาในรถนะครับเรามุ่งเน้นแต่เขาเรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์เกียร์หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์องค์ประกอบต่างๆที่วางในตัวรถเนี่ยนะครับเราเราเราออกแบบให้การใช้งานง่ายที่สุดนะครับขับแล้วง่ายสนุกแล้วก็ปลอดภัยกับการขับขี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราเป็นแบรนด์เอ่อเขาเรียกว่ารถยนต์ที่มีความมุ่งมั่นนะครับในแง่ของการพัฒนารถให้ แตกต่างคอนเซปต์น่าจะแตกต่างจากแบรนด์อื่นนะครับเพราะว่าอย่างเช่น วันนี้เราก็มีแบรนด์ไอคอนเข้ามานะครับมาให้ทดสอบกันด้วยคือ เอ็ม เอ็กซ์ ห้า นะครับเป็นรถที่ต้องบอกว่าเป็น roadster ที่ขายดีที่สุดขับสนุกที่สุดนะครับซึ่งเป็นตัวอย่างเขาเรียกว่าเป็นต้นแบบของการพัฒนา
ต้นแบบ
นะครับรถทุกๆรุ่นของ Mazda นะครับแน่นอนครับ ลูกค้า Mazda ก็จะเขาเรียกว่าสนุกกับการที่ได้เป็น เจ้าของรถยนต์ Mazda แล้วก็ขับรถ Mazda ครับ
ครับผมครับวันนี้ขอบคุณพี่เอกมากนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่เอ็ดดี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Max Motor
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
การมีใครอีกคนในชีวิต ทำให้เราไปด้วยกันได้ไกลขึ้น และมีความสุขกับการได้ไปต่อ เพราะสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่เราทำอะไร แต่คือการได้ทำกับใคร เติมชีวิตให้เต็มความหมาย Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ใหม่
Feel the drive. เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนด้วยความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหลือชั้น New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี Refinement
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
Max Motor ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด ช่วงเดือนมีนาคมของทุกๆปี ถือได้ว่าเป็นฤดูการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆของเมืองไทยครับ เพราะปลายเดือนจะมีงานแสดงรถยนต์ครั้งใหญ่อย่างบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครับ และถือเป็นฤดูการขายที่สำคัญของตลาดรถยนต์ไทย บริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายรถยนต์ต่างๆ ส่งรถรุ่นใหม่ล่าสุด หรือไม่อย่างน้อยต้องมีการปรับโฉมแบบ Minor Change เพื่อกระตุ้นความสนใจต่อผู้บริโภค รวมถึงแคมเปญส่งเสริมการขายจะถูกนำมาสร้างความน่าสนใจในช่วงนี้ด้วยเช่นกันครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ บางกอกมอเตอร์โชว์จะมีรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเข้ามาจัดแสดงเปิดตัวและจำหน่ายมากยิ่งขึ้น ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์เรียกรถยนต์ประเภทนี้ว่า บี อี วี หรือ Battery Electric Vehicle คือรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าขับเคลื่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับแบรนด์ เอ็ม จี ถือว่าเป็นเจ้าแรกในบรรดารถตลาดที่นำรถยนต์ บี อี วี เข้ามาทำตลาดอย่างเป็นทางการทั้งรุ่น แซด เอส รถยนต์แบบ Crossover และ อี พี รถยนต์แบบเก๋งแวนครับ ล่าสุด เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจะเปิดตัว แซด เอส อี วี โฉมใหม่ และจำหน่ายครั้งแรกในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ด้วยครับ อีกหนึ่งแบรนด์จากยุโรปอย่าง Volvo ซึ่งก่อนหน้านี้มีทิศทางที่ชัดเจนในการก้าวสู่รถยนต์พลังงานทางเลือก โดยเริ่มจากการเน้นทำตลาดเฉพาะรถที่ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดล่าสุดเปิดตัว Volvo ซี สี่สิบ รถยนต์ในกลุ่ม Crossover แบบ บี อี วี คุณคริสเวล กรรมการผู้จัดการบริษัท Volvo Car ประเทศไทยจำกัด บอกครับว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา รถยนต์ Volvo ที่จำหน่ายในประเทศไทย มีเพียงรถยนต์ Plug-in Hybrid และรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ และภายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ Volvo จะจำหน่ายรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด ซึ่งรถยนต์ Volvo แบบ Pure Electric ทุกคัน จะจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ และมาพร้อมกับ Volvo Care Package ซึ่งรวมการรับประกัน การบริการ และการบำรุงรักษา ประกันภัย และบริการติดตั้ง Wallbox ชาร์จไฟรถยนต์ที่บ้านอีกด้วยครับ สำหรับ ซี สี่สิบ Recharge Pure Electric ที่เปิดตัวนี้เป็นการใช้ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Dual Motor เอ ดับเบิลยู ดี ด้วยพลังมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระยะเวลาเพียง สี่จุดเจ็ด วินาที ให้ระยะทางการขับขี่มากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ตัวแบตเตอรี่มีระบบรองรับการชาร์จเร็ว โดยใช้เวลาการชาร์จจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพียง สามสิบเจ็ด นาทีครับ มีระบบการขับขี่แบบ One Pedal Drive ที่ให้การเร่ง ชะลอและเบรกรถยนต์ The All New Volvo ซี สี่สิบ Recharge Pure Electric ทำได้ด้วยแป้นเหยียบเพียงแป้นเดียวครับ ซี สี่สิบ Recharge Pure Electric เปิดตัวในราคา สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ แต่ใช่ว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้าจะเข้ามาแทนที่รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในเสียทีเดียวครับ เพราะในระยะเวลาอันใกล้การใช้งานรถที่ใช้น้ำมันยังมีความสะดวกสบายและใช้งานได้คล่องตัวกว่า เพียงแต่ช่วงนี้คงต้องแบกภาระค่าน้ำมันเยอะสักหน่อยแหละครับ มากันที่ Ford Motor ได้เวลาเปิดตัวปิกอัพสมรรถนะสูงอย่าง Ranger Raptor โฉมใหม่แล้วล่ะครับ ซึ่งโฉมใหม่ของ Raptor จะเป็นต้นแบบของปิกอัพ Ford Ranger ที่จะทำตลาดในเมืองไทยหลังจากนี้ด้วยเช่นกันครับ Ford เปิดเผยครับว่า Raptor โฉมใหม่นี้จะมาพร้อมความเร็วที่เพิ่มขึ้น รูปโฉมที่สะดุดตา และอัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์ใหม่มากมาย จึงเรียกได้ว่าเป็นรถกระบะเกิดมาแกร่งที่สมบุกสมบันที่สุด เท่าที่ Ford เคยพัฒนาเลยล่ะครับ Raptor ใหม่มีซุ้มล้อที่ใหญ่ขึ้น เพิ่มความกว้างของรถ ไฟหน้าในรูปตัว C อันเป็น ดี เอ็น เอ ของรถกระบะ Ford ตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ขนาดใหญ่บนกระจังหน้า และกันชนที่เป็นอิสระจากกระจังหน้าครับ มันจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด สามจุดศูนย์ EcoBoost วี หก Turbo คู่ ที่มอบกำลังสูงสุด สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร ขณะที่เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ สองจุดศูนย์ ลิตร จะยังคงมีอยู่ใน Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ ที่จะวางจำหน่ายใน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปีหน้าครับ แน่นอนครับว่าช่วงล่างของมันต้องเจ๋งมาก งานนี้ Ford ติดตั้งระบบกันสะเทือน Fox แบบ Live Valve Internal Bypass ขนาด สองจุดห้า นิ้ว ควบคุมด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ลดการสะเทือนตามการเคลื่อนไหวของรถครับ ขณะที่ภายในห้องโดยสารทำงานด้วยระบบดิจิตอลทั้งหมด ด้วยแผงหน้าปัดความชัดเจนสูง สิบสองจุดสี่ นิ้ว และหน้าจอสัมผัสตรงกลางขนาด สิบสอง นิ้ว แสดงผลการเชื่อมต่อและระบบความบันเทิง ผ่านระบบสั่งงานด้วยเสียง รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ครับ อีกรุ่นหนึ่งที่เปิดตัวตามๆกันมาคือ Ford Everest Generation ใหม่ มาพร้อมระยะฐานล้อที่กว้าง และระยะระหว่างล้อหน้าและหลัง รูปลักษณ์ที่ดูล้ำสมัยและบึกบึนมากขึ้น สะท้อน ดี เอ็น เอ ด้านการออกแบบไฟหน้าในรูปตัว C และลายเส้นอันทรงพลังบนกระจังหน้าครับ Everest เปิดตัวด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก และเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ และตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสาม ลิตร EcoBoost วางจำหน่ายในบางประเทศอีกด้วยครับ เรียกว่า Raptor และ Everest โฉมใหม่คู่นี้ของ Ford น่าจะเป็นอนาคตอันสวยงามในประเทศไทยครับ เพราะก่อนหน้านี้ Ford ประเทศไทยสามารถทำยอดขายปิกอัพขึ้นมาเป็นอันดับ สาม ของตลาดได้ เพราะภาพลักษณ์ของ Ford ทั้งสองรุ่นล่ะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ที่ฮือฮามากในตลาดรถยนต์ไทย คือการหวนกลับมาของแบรนด์จี๊ปจากอเมริกาครับ โดยครั้งนี้ทางบริษัทเบลฟอร์ดออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นหนึ่งในธุรกิจของกลุ่ม เอ็ม จี ซี Asia ผู้นำเข้าและจำหน่าย มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อเร็วๆนี้ โดยทางกลุ่ม Stellantis ผู้ผลิตรถยนต์ระดับแนวหน้าของโลก ลงนามให้เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์จี๊ปอย่างเป็นทางการในประเทศไทยครับ จี๊ปประเทศไทยจะเปิดตัวโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการมาตรฐานแห่งแรกบนถนนสุขุมวิทภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ และเปิดตัวรถยนต์จี๊ปอย่างเป็นทางการในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ครับสำหรับจี๊ปปัจจุบันมีหลากหลายรุ่นประกอบด้วย Cherokee Compass Gladiator Grand Cherokee Grand Cherokee โฟร์ เอ็กซ์ อี Renegade Wrangler และ Wrangler โฟร์ เอ็กซ์ อี แน่นอนครับ รุ่นที่ลงท้ายอักษร E นั่นหมายถึงรุ่น Plug-in Hybrid ล่ะครับ
ขอบคุณผู้ชมครับติดตามชมรายการ Max Motor แล้วครับ แล้วก็ขอบคุณ Mazda Sales ประเทศไทยนะครับ ที่พาเรามาสัมผัสกับตัว Mazda Skyactiv หลาย ๆ รุ่นของ Mazda นะครับ ขอบคุณผู้ติดตามรายการทุกท่านนะครับ แล้วก็ติดตามชมรายการ Max Motor ของเราทุกวันพุธเวลา ห้าทุ่มที่ช่อง ห้า กดหมายเลขห้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ